ตี 4ค่ะ ปวดฉี่ค่ะ ตอนนี้ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะ คือมันลุกไม่ได้ ลุกปุ๊บอะมันจะมีคนตื่น แพมเพิร์สผู้ใหญ่ไม่ต้องแล้วนะคะ เขาตื่นแล้วค่ะ ดีจังเลยนะคะ ทำอะไรก็มีเพื่อนตลอด ไม่เคยได้เหงา
รู้ไหมตอนนี้ในชีวิตอยากเจอใครมากที่สุด อยากเจอหมอประเสริฐค่ะ อยากถามคำถามสุดฮอตคาใจสงสัยมานาน ที่เขาบอกว่าให้ลูกดื้อให้เสร็จคำถามจะเสร็จกี่โมงคะ บอกได้ไหม บอกใบ้กันสักนิด อดนอนมาหลายเดือนแล้วค่ะ จะได้เตรียมตัวฉลอง เขาจะดื้อเสร็จกี่โมงคะ วันไหนตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า นี่บ่าย 2กว่าแล้วค่ะ ยังไม่หลับสักตื่นเลย เที่ยวลูกเดียว พยายามสร้างบรรยากาศแล้วปิดไฟ ป้อนนม เปิดเพลงโมซาร์ทตาเป็นประกายเลยค่ะ ง่วงมาก สลึมสลือกันเลยทีเดียว หมอประเสริฐคะ ถ้าได้เห็นคลิปนี้ รบกวนตอบคำถามทีนะคะ ว่าเขาจะดื้อเสร็จกี่โมง แม่จะไปเซเว่นจนจะเป็นหุ้นส่วนแล้วค่ะ ไปเซเว่นกันไหมคะ เหนื่อย แต่ต้องทน เห็นใครบางคนบอก คลอดแล้วสบายให้ทนทนดูแลลูกน้อยไป ไม่เห็นจริง ทุกวันนี้ก็ยังเหนื่อย เพราะที่ผ่านมาฉันเองเคยเป็นคนสวยที่แสนจะสุดฮอต จากคนที่แสนสดใส กลายเป็นคุณแม่ที่แสนโทรมฉันแทบคิด เลยอยากขอสักวัน ขอให้ฉันได้พักบ้างจะได้ไหม สามีตอบมาโคตรไว ว่าไม่เขาดูไม่เป็น รู้ตัวเองดี พอสักทีมีลูกแล้วเหนื่อยเห็นเห็น งานต้องทำอาชีพแม่ก็ต้องเป็น ไม่ใช่เล่น แต่แล้วยังไงไม่ทันไรก็มีคนที่สอง